โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับการ update ในเกม GTA ONLINE กันอีกครั้งหนึ่งนะ ผมจะมาบอกเหมือนเดิมอะแนะนำธุรกิจหรือว่าซื้ออะไรดีไม่ซื้ออะไรดีนะ ก็มาเข้าเรื่องเลย โอเค สัปดาห์นี้ Rockstar เขาเรียกว่า Stunt Week หรือว่าสัปดาห์แห่ง stunt แต่ว่ามีอะไรที่มันเกี่ยวกับ stunt ไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มาเริ่มกันเลยสำหรับอย่างแรกที่จะพามาดูก็คือของที่ลดราคาในสัปดาห์นี้นะ มันก็น่าสนใจอยู่ มีอย่างแรกที่ลดเลยก็คือที่จอดรถทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นตึก CEO ในรูปเป็นของตึก CEO นะ ที่แบบว่ามีลิฟต์ให้ขึ้นชั้นบนชั้นล่างอะไรเงี้ยโคตรล้ำเลย แต่ว่าพวกโรงจอดรถแบบที่มันเป็นเหมือนกับบ้านเป็นproperty อะไรเงี้ยก็ลดราคาได้เหมือนกัน 40% off ก็คือลด 40% นะ ถือว่าเยอะอะเกือบครึ่งเลย แล้วก็ของที่ลดราคาต่อมาก็คือ hangar หรือว่าที่จอดเครื่องบิน บางคนจะเรียก hangar หรือ hangar อะไรก็ได้จะเรียกอะไรก็เรียกไปนะ แต่มันเป็นที่จอดเครื่องบินนี่แหละ ก็ลดด้วย 40% แล้วก็ถ้าเป็นของแต่งของแต่งในไอ้ที่จอดทุยที่จอดเครื่องบินอันเนี้ยก็เป็นพวกลายพวกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ลดราคาด้วยเหมือนกันนะโอเค อันนี้ก็เป็นรถต่อมานะของลดราคาต่อมาเป็นรถที่ชื่อว่า D10 มันเป็นรถที่โอเคเหมือนกันนะ แต่งสวยมากเลยแล้วก็ในโรงจอดรถของผมเนี่ยมีอยู่คันหนึ่งด้วยก็ถือว่าเฮ้ยแนะนำนะคันเนี้ยแล้วก็คันต่อมานะ ชื่อว่า Vision หรือว่า Vision Vision อะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็เป็นคันที่ดีอยู่เหมือนกัน รู้สึกว่าเคยเป็นราคาแพงที่สุดในเกมด้วย แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ แล้วก็ลดราคา 40%ถือว่าโอเคอะแต่งสวยอยู่แล้วก็ performance ดีด้วย คันนี้นะ เอาไปเล่นไฮดีอยู่ แต่ว่ามันนั่งได้ 2 คนก็ถ้าเอาไปใช้งานอะไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ ถ้าเทียบกับพวกคุรุมะเลยอะไรอย่างงี้นะ แต่เอาเป็นว่าอันนี้เป็นของลดราคาอื่นๆนะ อย่างเช่นโซตานคลาสสิกคันนี้ก็เจ๋งมากๆเลย มีคนชอบเยอะนะ แล้วก็ดิงก้าซุโก้ยคันนี้ Civic นะที่ผมเคยบอกมันคือ Honda Civic ดีๆ นี่แหละ ลองไปแต่งดูจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกัน 2 คันนี้ซอตานกับดินก้า ส่วนที่เหลือพวกเฮลิคอปเตอร์ไม่ค่อยดีนะ ยกเว้น Cargobob เนี่ย มันพอจะมี mission ให้ใช้อยู่ แต่ว่าถ้าถามว่ามันคุ้มไหมผมก็บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าไปศึกษาให้ดีๆก่อนซื้อมาแล้วกันนะ Cargobob เนี่ย เห็นว่ามันเอาไป <laughs> ลากไอ้โถส้วมได้ด้วย Cargobob เอาไปเล่นฮาๆนะ ไม่ได้แบบมีสาระอะไรมาก มาดูสำหรับโบนัสเงินในสัปดาห์นี้นะ สัปดาห์นี้เนี่ยมันมีกิจกรรมด้วยเป็นกิจกรรมพิเศษ มันไม่ได้จัดทุกสัปดาห์หรอกสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย มันจะมีให้เราทำการไป stunt jump ถ้าใครไม่รู้จัก stunt jump เนี่ยมีเหรอวะ <laughs> มีคนรู้จัก stunt jump ด้วยวะ ก็คือถ้าเราเคยเล่น GTA ภาคเก่าๆอย่างเช่นภาค San Andreas มาเนี่ย เวลาที่เราเหินกับไอ้พวก ramp พวกเนินนะเวลาเหินกับเนินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีขึ้นว่า stunt jump complete หรือว่า ถ้าไม่ complete ก็คือ fail ก็คือแบบสมมุติว่าเหินลงมาแล้วไปชนกับรถหรือว่ารถคว่ำอะไรเงี้ยมันก็ stunt jump ไม่สำเร็จถูกไหม อันเนี้ยในภายในสัปดาห์เนี้ยถ้าเราทำ stunt jump ได้สำเร็จหรือว่าเสร็จสมบูรณ์มันก็จะขึ้นว่า stunt jump complete อะไรเงี้ยนะให้ครบ 5 รอบเราก็จะได้เงินโบนัสในเกม GTA ONLINE เนี่ยเป็นจำนวน 500,000 เงินในเกม 500,000 นะถ้าเราทำครบ 5 รอบถ้าให้ผมแนะนำนะให้เราไปทำ stunt jump พวกเนี้ยให้แบบว่าแตกต่างกัน 5 ที่เลยแล้วก็ทำที่ละรอบก็จะรวมเป็น 5 รอบถูกไหมอันนี้เขาไม่ได้ระบุไว้ว่ามันต้องซ้ำกันหรือเปล่าแต่เป็นว่าเอาชัวร์ไว้ก่อนก็ดูตาม map ที่ผมโชว์ให้นะว่าที่ไหนมันมีที่ให้เหินบ้างก็ลองไปทำดูแล้วก็เงินเนี่ยเงิน 500,000 เนี่ยพอเราทำครบ5ที่แล้วมันจะไม่ได้เข้าตัวละครเราเลยนะเราต้องรอภายในวันที่ 14 เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่โอเคอยู่นะเงินฟรีใครๆก็ชอบแต่สำหรับโบนัสเงินที่มันคูณจริงๆเนี่ยก็มีภารกิจดังนี้นะตอนอย่างแรกเลยก็คือมีคูณ3 Adversary Mode ที่ชื่อว่า Drop Zone สำหรับโหมดนี้เนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะมันจะอยู่ใน Job เข้าไปที่ Job แล้วก็ Adversary Mode มันก็จะเป็นโหมดประมาณผมเรียกว่า PUBG อ่ะดูจากในรูปก็น่าจะรู้แล้วนะมันมีคนกระโดดร่มแล้วก็ให้ไปเก็บปืนเก็บพวกยานพาหนะใน map แล้วก็ยิง เอาชนะฝั่งตรงข้ามให้ได้นะใครยิงได้เยอะก็ถือว่าชนะอะไรประมาณนี้แหละน่าจะไม่ยากกันก็เหมาะสำหรับคนที่ยิงปืนเก่งๆหรือว่าชอบสู้กับคนอื่นอะไรแบบนี้ถ้าคนที่แบบว่าไม่เน้นยิงมากไม่ใช่สายยิงก็จะลำบากนิดนึงแต่ว่า ผมจะแนะนำเฉพาะคนที่ไม่มีธุรกิจหรือว่าเป็นคนที่แบบผู้เล่นใหม่เลยเงี้ยยังไม่มีอะไรเลยในเกมเงี้ยเข้าไปเล่นเลยนะในช่วงสัปดาห์นี้เพราะว่ามันจะมีคนเข้าไปเล่นเยอะอยู่มันก็จะหาห้องง่ายด้วยแล้วก็แบบโหลดไวด้วยนะเวลาที่มีคนเล่นหมดอะไรอย่างงี้เยอะนะแล้วก็มีโบนัสเงินคูณ3ก็ถือว่า ไม่แย่เท่าไหร่นะก็โอเคอยู่นะก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่มีธุรกิจเท่านั้นนะส่วนโบนัสต่อมานี่ไม่ค่อยสำคัญนะผมจะขอพูดผ่านๆไปอันนี้มันเป็นสำหรับคนที่เข้าไปเล่นโหมด parachute หรือว่าโหมดกางร่มที่แบบเราเดินเล่นใน map เราจะเห็นรูปร่มชูชีพอยู่ใน map นะถ้าเราเข้าไปเล่นที่ไหนก็ได้ภายใน map ใน map นั้นนะของเกม GTA ONLINE อ่ะเราก็จะสามารถ ได้รับไอ้เสื้อตัวเนี้ย ผมบอกไม่ถูกมันเป็นเสื้อหรือมันเป็นชุดเกราะหรือมันเป็นอะไรนะมันเป็นเสื้อแหละเสื้อแขนยาวตัวเนี้ยนะก็ของจะเข้าภายในวันที่ 14 นี้เหมือนเดิมนะเหมือนกับไอ้เงิน 500,000 เมื่อกี้ใครสนใจก็ลองไปเล่นดูได้แต่ว่ามันไม่ใช่ภารกิจที่เอาไว้หาตังอะไรเงี้ยก็ดูผ่านๆไปถ้าพูดถึงหาตังนะก็นี่เลยครับภารกิจ ธุรกิจ MC ทุกธุรกิจเลยไม่ว่าจะเป็นโคหรือว่าเป็นกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีโบนัสคูณ 2 ของภารกิจขายภายในสัปดาห์นี้นะก็ถือว่าโอเค เกือบจะดีแหละประมาณกลางๆนะผมเคย review ธุรกิจ MC ไปแล้วแบบถ้าใครมีธุรกิจ MC มาก่อนมีอยู่แล้วเนี่ยที่ไม่ได้ซื้อใหม่หรืออะไรเงี้ยก็แนะนำให้ทำในช่วงนี้นะแต่ว่าถ้ามีบังเกอร์หรือว่ามีอะไรเงี้ยผมก็แนะนำให้ทำบังเกอร์ดีกว่าหรืออะไรอย่างงี้ดีกว่านะแต่ว่าเอาเป็นว่า ลองไปทำดูช่วงนี้มันมีคูณ 2 อยู่ ถือว่าเอากำไรคืนถ้าใครมีธุรกิจ MC แล้วก็ก่อนที่เราจะไปกันต่อเนี่ย ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะ ถ้าชอบ ถ้าอยากให้ผมทำ update อีกนะ แล้วมาดูเงินฟรีเฉพาะสัปดาห์นี้นะสำหรับคนที่เป็น PS Plus Member อันนี้เนี่ย มันเฉพาะคนที่มี Play 4 แล้วก็ Play 5 นะ Play 4 Pro ก็ได้แหละ แต่ว่าเอาง่ายว่าเป็น PlayStation 4 ขึ้นไปนะ ถ้าเป็น Play 3 หรืออะไรเงี้ยใน PC เงี้ยไม่ได้นะ ก็เพราะว่ามันเป็น PlayStation Plus สำหรับคนที่อยู่ในระบบ PlayStation เท่านั้น ก็ถ้าเราสมัคร PlayStation Plus ในตอนนี้อยู่เนี่ย เราสามารถเข้าไปรับเงินฟรีได้จำนวน 1 ล้านในเกม เป็นเงินในเกม 1 ล้านนะ ก็คือแบบว่ากดรับปุ๊บมันก็จะได้เลย อันนี้ส่วนวิธีการรับเนี่ยก็คือให้เราเข้าไปที่ไอหน้าร้านค้า PlayStation Store นะ แล้วก็กด search หา GTA Online ถ้าของ PS Plus เนี่ย พอเรากด search ไปแล้วมันจะมีที่เป็น bundle ของ PS Plus ขึ้นนะ หรือว่าถ้าใครใช้ PS Plus เป็นเนี่ย ก็หาง่ายๆอ่ะแค่เข้าไปในหมวด PS Plus แล้วก็มันจะมีเหมือนกับ DLC ของ GTA Online ให้โหลดนะ แล้วก็โหลดมา มันก็จะเป็นเงินฟรีแบบง่ายๆเลย คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ย Rockstar เขาบอกว่าจะได้ทุกเดือนด้วย ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าเราต้องเข้าไปกดรับเองทุกเดือนด้วยนะ หมายความว่าเดือนนี้เราเพิ่งกดไปวันนี้ใช่ไหมพอมันเปลี่ยน PS Plus เป็นเดือนหน้าแล้วเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปกดใหม่อีกรอบนึง มันจะไม่ได้โอนให้ตัวเรา 1 ล้านอัตโนมัติทุกเดือนนะ ต้องกดเข้าไปกดรับทุกเดือน แต่ก็นะเงินฟรีคือเงินฟรีอย่างที่บอก ถ้าถามผมว่าทำไมเขาถึงแจกเงินกระหน่ำ Summer Sale ขนาดนี้เนี่ย ก็คงเดาได้ไม่กี่เรื่องนะ เรื่องแรกก็คือมันน่าจะมีภาคใหม่ที่มันจะลงให้กับ PS5 เนี่ย มันแค่เป็นเวอร์ชันใหม่นะ เรียกภาคใหม่ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ มันน่าจะใกล้จะออกแล้ว แต่ผมยังไม่ confirm นะว่าจะออกปีนี้หรือออกปีหน้าหรือยังไงนะ แต่ดูแล้วเนี่ย มันแบบแจกเงินบ่อยมาก แล้วก็ปล่อยภารกิจอะไรที่แบบเหมือนกับเป็นการดึงผู้เล่นเก่ากลับเข้ามาให้รู้ว่า เอ้ย GTA 5 ยังอยู่นะ อย่าเพิ่งไปเล่น Amogus กันนะ อะไรอย่างนี้นะ ก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้เหมือนกับว่าเขากำลังแบบพยายามที่จะสร้างการ build up เพื่อโปรโมทเกมใหม่ของเขาอะ่ะ แต่ก็เป็นว่ามีประมาณนี้นะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เหมือนเดิมกดไลค์ Subscribe หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เลย คอมเมนต์มาคุยกันนะว่ามีคำถามอะไรอะไรอย่างนี้อ๋อแล้วก็สุดท้ายนี้ที่มุมกล้องเป็นอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าผมยังไม่มีฉากอะไรข้างหลังนะ ถ้าบอกว่าเอากล้องมาวางไว้ด้านหน้าตรงนี้เนี่ย มันก็จะเห็นห้องที่รกๆของผมข้างหลัง เพราะงั้นเนี่ยผมเก็บเงินซื้อฉากอยู่นะ ถ้าอยากจะเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรอย่างนี้นี่ก็สามารถสมัครได้เลยในช่อง YouTube ของผมนะ แต่ว่าไม่ได้บังคับกัน ก็ถ้าชอบกันนะ ก็เป็นว่า โอเค ไม่มีอะไรละ ขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย
Come on, come on, come on. Don't stop, stop, stop.